ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมรถเต่านะคะ ปี หนึ่งเก้าหกห้า งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณสรรพสินมากๆนะคะ ลูกค้ากรุงเทพสั่งซื้อเข้ามา ลูกค้าจอดรถไว้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นอกบ้านแล้วก็ใต้ต้นไม้ด้วยค่ะ ก็จะโดนพวกแดดพวกฝนเต็มๆเลย แล้วก็จะมีพวกยางไม้ขี้นกด้วยนะคะ ที่ร้านแนะนำเป็นตัวผ้าแบบอย่างดีเลยนะคะสองชั้นกันแดดกันฝนกันฝุ่นตัวนี้ขายดีของที่ร้านจะเป็นไฮโซลอนค่ะ งานเย็บแบบหลมตะเข็บที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นเลยนะคะ ของรถเต่าเลย ชายด้านล่างก็คือจำยังยืดให้นะคะ แบบนี้ ส่วนด้านหน้าสังเกตเวลาคลุมจะมีแล็บตัวสีดำนะคะ คลุมไว้ฝั่งด้านหน้าแล้วก็จะมีป้ายของที่ร้าน อันนี้เป็นผ้าคลุมรถเต่าที่เราตัดให้กับลูกค้านะคะ ก็จะคลุมพอดีคันแบบนี้เลยมีทั้งหมด ค่ะจะมีสีเหลืองกับสีเทาค่ะ สามารถเลือกสีตัดได้สำหรับรถคลาสสิกนะคะ ติดต่อเราก่อนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งมอบก่อนค่ะ